ไปดูเรื่องของการโจทย์ การที่จะโจทย์ผู้อื่นเนี่ย จะต้องมีคุณสมบัติด้วยนะ ต้องพิจารณาธรรมห้าแล้วก็ตั้งไว้ในธรรมห้ารวมเป็น10ประการ ยังต้องมีธรรม10ประการนะจะโจทย์ใครเนี่ย เดี๋ยวไปดูซิว่าถ้าเราจะโจทย์ใครเรามีคุณสมบัติตามนี้ไหม ลีอันหนึ่งภิกขุผู้โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่น พึงพิจารณาอย่างนี้ว่า เราจำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้ดีโดยพิสดารสวดไพเราะคล่องแคล่ววินิจฉัยถูกต้อง โดยสุตตะโดยอนุพยัญชนะหรือหนอ ธรรมนี้มีแก่เราหรือไม่ ถ้าภิกขุไม่ใช่เป็นผู้จำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้ดีโดยพิสดารสวดไพเราะคล่องแคล่ว วินิจฉัยถูกต้องโดยสุตตะโดยอนุพยัญชนะ เธอถูกถามว่า ท่านก็พระผู้มี ตรัสสิกขาบทนี้ที่ไหนจะตอบไม่ได้ เธอย่อมจะมีผู้กล่าวว่า เชิญท่านเล่าเรียนวินัยเสียก่อนเธอย่อมจะมีผู้กล่าวดังนี้ อุบาลีภิกขุผู้ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงพิจารณาธรรมห้าประการนี้ตนแล้วพึงโจทย์ผู้อื่น ตั้งไว้ในธรรมห้าประการคืออะไร นะ เดี๋ยวเอาพิจารณาธรรมห้าประการก่อน พิจารณาธรรมห้าประการ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงพิจารณาธรรมเท่าไรในตนแล้วจึงโจทย์ผู้อื่นพระเจ้าข้า นะ อุบาลีภิกขุผู้โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงพิจารณาอย่างนี้ว่า มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์หรือหนอเราประกอบด้วยความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ไม่มีช่องไม่มีตำหนิ ธรรมนี้มีแก่เราหรือไม่ ถ้าภิกขุผู้ ไม่ใช่ ถ้าภิกขุไม่ใช่เป็นผู้มีความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ ประกอบด้วยความประพฤติทางกายบริสุทธิ์ไม่มีตำหนิ เธอย่อมมีผู้กล่าวว่าเชิญท่านจงศึกษาความประพฤติทางกายเสียก่อน เธอย่อมจะมีผู้กล่าวดังนี้ อุบาลีอันหนึ่งภิกขุผู้จะโจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่น พึงพิจารณาอย่างนี้ว่า เรามีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์อยู่หรือหนอเราประกอบด้วยความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ ไม่มีช่องไม่มีตำหนิธรรมนี้มีแก่เราหรือไม่ ถ้าภิกขุไม่ใช่เป็นผู้มีความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ ประกอบด้วยความประพฤติทางวาจาบริสุทธิ์ไม่มีช่องไม่มีตำหนิ <coughs> เธอย่อมจะมีผู้กล่าวว่าเชิญท่านจงศึกษาความประพฤติทางวาจาเสียก่อน ย่อม จะมีผู้กล่าวดังนี้ รู้สึกข้อนี้ก็ไม่ได้กันแล้วนะเนี่ย เห็นโจทย์กันนี่วาจา สัมมาวาจานี่ผิดหมดเลย เนาะ
จะโดนไล่กลับไป ศึกษาประพฤติ
ข้อแรกก็ไม่ผ่านข้อที่สองก็ไม่ผ่าน ในคุณสมบัติในการโจทย์ผู้อื่น นะ ข้อที่สาม อันหนึ่งผู้ภิกขุผู้โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่น พึงพิจารณาอย่างนี้ว่า จิตของเราจักมีเมตตาปรากฏ ไม่อาฆาตในสัพพรหมจารีทั้งหลายหรือหนอ ธรรมนี้มีแก่เราหรือไม่ นะ ถ้าภิกขุไม่ใช่เป็นผู้มีเมตตาจิต ปรากฏ ไม่อาฆาตในสัพพรหมจารีทั้งหลาย เธอย่อมจะมีผู้กล่าวว่าเชิญท่านเข้าไปตั้งเมตตาจิตในสัพพรหมจารีทั้งหลาย นะฝึกตรงนี้ก่อน นะ คุณสมบัติต่อไป อันหนึ่งภิกขุผู้โจทย์ผู้อื่น พึงพิจารณาอย่างนี้ว่า เราเป็นพหูสูตรทรงสุตตะ เป็นที่สั่งสมสุตตะหรือหนอ ธรรมเหล่านั้นใดไพเราะในเบื้องต้นท่ามกลางไพเราะในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง อันนี้คือนิยามของอะไร สุคตะวินโยใช่ไหม เท่ากับเขาเนี่ยคล่องแคล่วในสุคตะวินโยไหมระเบียบวินัยของสุคต นะ ธรรมเห็นปานนั้นเป็นธรรมอันเราสดับมาก ทรงไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา ธรรมนี้มีแก่เราหรือไม่ ถ้าภิกขุไม่ใช่เป็นพหูสูตรทรงสุตตะ เป็นที่สั่งสมสุตตะ ธรรมะเหล่านั้นใดไพเราะในเบื้องต้น ไพเราะในท่ามกลางไพเราะในที่สุด ประกาศพรหมจรรย์ อรรถะ พยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ธรรมเห็นปานนั้นไม่เป็นธรรมะอันเธอสดับมาก ทรงไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอดดีแล้วด้วยปัญญา เธอย่อมจะมีผู้กล่าวว่า เชิญท่านจงเล่าเรียนปริยัติเสียก่อน เธอจะมีผู้กล่าวดังนี้ แต่ปริยัติที่เรียนกันก็ไปเรียนกลายเป็นไปเรียนสาวกภาษิตอีกไม่ได้เป็นตถาคตภาษิตอีกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นอย่างนี้ ดังนั้นคุณสมบัติในการโจทย์นี่ ไม่ได้เลย ไม่ได้สักข้อเลยนะนี่ สุดท้ายอันที่ห้าก็คือทรงจำปาฏิโมกข์ทั้งสองได้ดี นะ ปาฏิโมกข์ภิกขุก็ยังจำกันไม่ได้เยอะแยะเลย นะ และนี่ปาฏิโมกข์ทั้งสองเลยนะของภิกขุณีด้วยนะ ต้องจำได้แคล่วทั้งปาฏิโมกข์ทั้งภิกขุภิกขุณีนะ จะโจทย์ใครเนี่ย คุณสมบัติต้องเต็มอ่ะเนาะ มันก็โจทย์มั่วไง ตัวเองยังไม่คล่องแคล่วในหลักธรรม นี่คือพิจารณาธรรม5ประการนะเสร็จแล้วต้องตั้งตนไว้ในธรรม5ประการ ธรรม5ประการที่ต้องตั้งไว้คืออะไร นะ กล่าวโดยการอันควรเราจะไม่กล่าวโดยการอันไม่ควร จักกล่าวด้วยคำจริงจักไม่กล่าวด้วยคำอันไม่จริง จักกล่าวด้วยคำสุภาพจักไม่กล่าวด้วยคำหยาบ ข้อ3นี่ไม่ผ่านกันทั้งนั้นเลยนะ จักกล่าวด้วยคำประกอบด้วยประโยชน์จักไม่กล่าวด้วยคำไร้ประโยชน์ จักมีเมตตาจิตกล่าวจักไม่มุ่งร้ายกล่าว อุบาลีภิกขุผู้โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงตั้งธรรม5ประการนี้ไว้ในตนแล้วโจทย์ผู้อื่น นะ เนี่ย พระศาสดามีหลักเกณฑ์หมดเลย ฉะนั้นถ้าการตัดสินอะไรเราเนี่ย <coughs> เป็น เหมือนเป็นคนวงนอกเนี่ยนะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเราเอาหลักเกณฑ์พระศาสดาไปจับเลย แล้วโยมก็จะวาง อ๋อคนนี้ไม่มีคุณสมบัติในการโจทย์ นะแค่พูดมิจฉาวาจาก็ไม่ได้ละไม่ผ่านละใช่ไหม ห้าข้อเนี่ยมันคืออะไร จะอยู่ในพระสูตรที่ว่า วาจาที่วิญญูชนติเตียนไม่ได้ นะ ไม่งั้นวิญญูชนจะติเตียนโยมได้ในการที่เราโจทย์ ขึ้นมานะ กล่าวควรแก่การตามเป็นจริงกล่าวอ่อนหวานกล่าวประกอบด้วยประโยชน์กล่าวด้วยเมตตานะ บางคนก็ใช้คำว่ากล่าวด้วยคำอ่อนหวานอันนี้ก็ใช้คำว่าสุภาพ นั้นแต่ละสำนวนไม่เหมือนกัน นะ จริงๆมาจากบาลีตัวเดียวกัน นะ เวลาเขาโจทย์ไม่เป็นธรรมเนี่ย ผู้โจทย์ไม่เป็นธรรมต้องเดือดร้อน นะ ผู้โจทย์โดยไม่เป็นธรรมพึงถึงความเดือดร้อนด้วยอาการเท่าไรพระเจ้าข้า อุบาลีภิกขุผู้โจทย์โดยไม่เป็นธรรมพึงถึงความเดือดร้อนด้วยอาการห้า ท่านโจทย์โดย การไม่ควรไม่โจทย์โดยการอันควรท่านต้องเดือดร้อน ท่านโจทย์โดยเรื่องไม่จริงไม่โจทย์โดยเรื่องจริงท่านต้องเดือดร้อน ท่านโจทย์ด้วยคำหยาบไม่โจทย์ด้วยคำสุภาพท่านต้องเดือดร้อน นะ ท่านโจทย์ด้วยเรื่องไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่เรื่องประกอบด้วยประโยชน์ท่านต้องเดือดร้อน ท่านมุ่งร้ายโจทย์ไม่ใช่มีเมตตาจิตโจทย์ท่านต้องเดือดร้อน อุบาลีภิกขุผู้โจทย์โดยไม่เป็นธรรมพึงถึงความเดือดร้อนด้วยอาการ5ข้อนี้ นะ ส่วนผู้โจทย์โดยเป็นธรรมก็ไม่ต้องเดือดร้อน นะ แล้วก็มีทั้งผู้ถูกโจทย์โดยเป็นธรรม ต้องเดือดร้อนและถ้าผู้ถูกโจทย์โดยไม่เป็นธรรมก็ไม่ต้องเดือดร้อน นะ นอกจากนั้นยังมีมนสิการธรรม นะ อีก5ประการอีกนะ <coughs> ในการจะโจทย์เนี่ย คุณสมบัติต้องเยอะไหม ในสร้างเรื่องราวจะไปโจทย์เขาอะไรเนี่ย อุบาลี นะ ทูลถามว่าภิกขุผู้ โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงมนสิการธรรมะเท่าไร ไว้ในตนแล้วโจทย์ผู้อื่นพระเจ้าข้า อุบาลีภิกขุผู้โจทย์ปรารถนาจะโจทย์ผู้อื่นพึงมนสิการธรรม5อย่างไว้ในตน <coughs> แล้วโจทย์ผู้อื่นคือ 1. ความการุณ 2. ความหวังประโยชน์ 3. ความเอ็นดู 4. ความออกจากอาบัติ 5. ความทำวินัยเป็นเบื้องหน้า ต้องมุ่งหวังในเรื่องเหล่านี้นะ ผู้ถูกโจทย์พึงตั้งอยู่ในธรรมสองประการคืออะไร อุบาลีภิกขุผู้ถูกโจทย์พึงตั้งอยู่ในธรรมสองประการคือความจริง สองไม่ขุ่นเคือง นะ รักษาไว้ซึ่งความจริงเท่านั้นแล้วก็อย่าไปขุ่นเคืองนะ นี่ก็ให้ดูคุณสมบัติของ ผู้จะโจทย์ มีในเล่มที่24นะ พระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายนะ ภิกขุ ลบสี่เหลี่ยมนิดหน่อยนะ ภิกขุผู้เป็นโจทย์ประสงค์จะโจทย์ผู้อื่นพึงพิจารณาธรรมห้าประการในตนพึงเข้าไปตั้ง ธรรมห้าประการ ไว้ในตน <coughs> แล้วจึงโจทย์ผู้อื่น อันแรกก็คือเราเป็นผู้มีกายสมาจารอันบริสุทธิ์ เป็นผู้ประกอบด้วยกายสมาจารอันบริสุทธิ์ไม่ขาด ไม่บกพร่องหรือหนอ ธรรมนี้มีพร้อมอยู่ในเรา นะหรือไม่ เราเป็นผู้มีวจีสมาจารบริสุทธิ์ประกอบด้วยวจีสมาจารบริสุทธิ์ไม่ขาดไม่บกพร่องหรือหนอ ธรรมนี้มีอยู่แก่เราหรือไม่หนอ สอง อันที่สามเราเข้าไปตั้งเมตตาจิตไม่อาฆาต ไว้ใน อาจารย์ทั้งหลายแล้วหรือหนอ ธรรมนี้มีพร้อมอยู่แก่เราหรือไม่หนอ อันที่สี่เราเป็นผู้พหูสูตรทรงสุตตะสั่งสมสุตตะ เป็นผู้สดับมามาก ทรงไว้คล่องปากขึ้นใจแทงตลอด ด้วยทิฏฐิ ซึ่งทำอันงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงหรือหนอ ธรรมนี้มีพร้อมอยู่แก่เราหรือไม่หนอ นะ อย่าลืมว่าตรงนี้ก็คือสุคตวินิโย ธรรมอันงดงามในเบื้องต้นท่ามกลางที่สุด ประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพระเจ้าเรียกว่า ระเบียบวินัยของสุคตคือสุคตวินิโยนะเป็นอย่างนี้
ติดตามใน สื่อออนไลน์ตรงนี้นะ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่า ประโยชน์ของการติดตามนะก็คือ เพื่อให้ ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานาน นะ ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อ ได้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่าง นะ กถาวัตถุ10อย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียร ศีลสมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติญาณทัศนะ ถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจำเป็นนะ แต่เพราะความจำเป็น จึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อ ได้ฟังกถาวัตถุ10อย่างนี้ซึ่งกถาวัตถุ10อย่างนี้เป็นธรรมะเครื่องขูดเกลากิเลส นะ จะทำให้เราขูดเกลากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตาม ฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไร นะ และพระองค์ ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายธรรมวินัยนั้นจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา เราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ